ค้ามันนุ่มมากละลายในปากเลยค่ะประมาณแล้วไม่ผิดหวังเลยอร่อยจริงๆค่ะคำว่าถ่อร่อยซินโตร้านอาหารญี่ปุ่นตอนนี้ที่ไหนก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่เน้นความคุ้มค่าอยากให้นึกถึงร้านนี้เป็นอันดับแรกร้านนี้เสิร์ฟอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่กินได้ไม่อัน้นในราคาเริ่มต้นแค่399บาทเท่านั้นหรือถ้าใครที่อยากจะกินเมนูอื่นๆตามใจแบบอาัลาคาที่นี่ก็มีให้เลือกเช่นกันพบกับอาหารญี่ปุ่นในราคาคุ้มค่าคลิปนี้ครับกับผมแก้ววอล์ แล้วก็อร่อยทานสี่ห้าครั้งละ <Wow. S 1> สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านอร่อยแถวชัยพฤกษ์ที่นี่มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะมากตอนนี้ผมอยู่กับสถานที่ที่คุ้นเคยนะครับมาบ่อยเลยที่นี่สนาม Drive Golf the ชัยพฤกษ์ร้านนี้จะตั้งอยู่บนถนนชัยพฤกษ์อยู่ในสนาม Drive Golf the ชัยพฤกษ์ห่างจากโรบินสันราชพฤกษ์แค่ประมาณกิโลก,กว่าๆเท่านั้นเองตอนนี้ผมมาถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับผู้จัดการร้านกันนะครับ ู้จัดการร้านเบียโกะซูชิน้องเมย์ยังหนุ่มแน่นอยู่เลยบรรยากาศร,ร้านน่านั่งมากสไตล์ร้านเราเป็นสไตล์คาเฟ่ญี่ปุ่นของเราก็คือฟิวชั่นผสมผสานไปเลยนั่งดื่มได้นั่งทานได้มัธยมมหาลัยเข้าถึงได้หมดราคาเริ่มต้นแค่ไม่กี่ร้อยบาทไปจนถึงจะสั่งแบบราคาเลือกเมนูระดับพรีเมียมได้ใช่ทุกกระเป๋าตังค์เลยทุกกระเป๋าตังค์ประมาณนั้นเลยครับกะว่าไม่ให้ร้านอื่นขายเลยใช่ไหมประมาณนั้นครับบุฟเฟ่ต์มาแ้วเราก็ผสมผสานไปเลยก็ออกมาเป็นร้านนี้ครับจุดขายคือเริ่มเป็นบุฟเฟ่ต์เลยราคาบุฟเฟ 399ที่เป็นอาหารญี่ปุ่นทิงหาไม่ได้ง่ายๆไปกินอบกษัตริยก็ต้องเริ่มต้นที่หลักพันแล้วอะใช่ครับแล้วไม่อิ่มได้พุ่งตกบให้ลูกค้าอิ่มเต็มที่ไปเลยเมนูที่อยู่ในหมวดของบุฟเฟ่ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจของร้านได้นะว่ามีเมนูอะไรบ้างวันนี้น้องเมมีเมนูอราคาที่จะมาให้พี่ลองทานดูนะครับ,รบไปลองดูเมนูที่น้องเมย์จะนําเสนอพี่แก้ววันนี้กันไดนครับ,รบผมโอเคไปครับ เรื่องกุ้งเค็มก่อนดีกว่าแป้งเราใช้แป้งเฉพาะของเราเองตัวกุ้งเราจะทําการบีบเอ็นก่อนที่จะลงไปทอดเพื่อที้กุ้งจะไม่แข็งเกินไปตัวแป้งอ่ะเราก็จะใช้เป็นแป้งเฉพาะของเท้าร้านแป้งจอนสันไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแป้งเทมปุระสูตรเฉพาะที่เราผสมขึ้นมาเองใช่ครับพี่ดูมันน่าจะกรอบมากๆเลยใช่ครับต้องจิ้มกับน้ำเทมปุระแต่น้ำเทนจิวมันจะได้ทมผัดกลิ่นหอมครับ เป็นกลิ่นหอมของเปาโอครับพี่ผสมพอจะมันจะเพิ่มเป็นรสสัมผัสความฉุนที่ว่ายังขาดไปลองชิมดูกุ้งเทมปุระมีอยู่ในเมนูบุฟเฟ่สามเก้าเก้าด้วยนะครับตรงนี้แป้งกรอบมากตัวแป้งเนี่ยมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่บอกว่าเป็นแป้งส่ตรเฉพาะของทางร้านใช่ครับกุ้งก็เด้งเยี่ยมมากเลยครับเข้ากันมากเลยนะน้ำจิ้มตัวนี้กับทุกกุ้งเทมปุระ เร็งๆน่าชอบกินนะครับใช่ครับปลาชิมาคาเกะครับตัวนี้ปลาทะเลครับอยู่ในตะกูลไ้แมคคอรีเรลครับเป็นปลาตะกูลเดียวกับพวกปลาทูจะหมักมาจากทางญี่ปุ่นโดยตรงปลาชนิดนี้จะทำได้หลายอย่างคือกิวก็ได้จะมานึ่งก็ได้แ้วแต่แบบว่าเชฟจะล้างสารออกมาเอามาเจียวได้ไหมเจียวครับไม่ได้นะครับที่อันนี้เป็นกริลนะครับเป็นการย่างเนาะแบบกิวครับเดี๋ยวลองชิมแบบเนื้อปอกเปล่าๆดูก่อนครับ แน้นุ่มกลิ่นสัมผัสมันจะหอมกว่าปลาตัวนี้เที่ยวเข้าไปมันมีกลิ่นระเหยออกมาเนาะใช่น,น,นเฉ<ช><ช>พาะใส่ใช้เท้ากบีบมนะนาวไปหยดหนึ่งครับอือม,มันดึงรสชาติขึ้นมาเลยใช่มันชูรสชาติปลาให้มันโดดขึ้นมาเลยอ่ะอืมดีกิมจินาเบะครับตัวนี้มันเป็นการผสมผสานระหว่างอาหารเกาหลีก,กับอาหารญี่ปุ่น ไปกินที่เกาหลีหรือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีไหมเมนูนี้ไม่มีครับพี่อ๋อต้องมีที่ไทยเล้านั้นใช่เป็นการฟิวชั่นระหว่าง2ประเทศใช้เครื่องปรุงระหว่าง2ประเทศเห็นเมื่อกี้มีใส่เป็นซอสแดงๆดงตอนนั้นจะเป็นซอสมักเกาหลีซอสพริกเป็นผงผงอะผงผงอะไรใช่นั่นเป็นจะเป็นพรลชิครับหลักๆเลยก็คือตามชื่อเลยครับกิมจิจะมีไข่ออนเซนตัวนี้ก็จะมีมีหมูสันนาะของคุโรบุตะครับต้นหอมญี่ปุ่นครับสีมันจะเป็นสีซอสพริกเกาหลีเนาะ กลิ่นดีอ่ะเป็นกลิ่นที่แบบว่าดมเข้าไปเนี่ยน้ำลายไหลออกมากทันทีเลยอ่ะอืมเฮ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะกิมจินะครับโคลบูต้าอืมนุ่มมากครับถ้าไม่ต้องใช้กำลังฟัน <laughs> เมนูนี้อยากแนะนําให้ชาวไว้มาลองมากๆเลยนะครับคือมันาอร่อยกว่าที่ตาเห็นนะจริงๆนะเมนูนี้แซลมอนต้มซีวญี่ปุ่นทำแบบดั้งเดิมเลยตัวนี้สเตปการเตรียมสเตปการทำมันจะสำคัญตั้งแต่ทำหัวปลาเลยครับตัวนี้ถ้าทำไม่ดีทาวแน่นอนราซีวญี่ปุ่นลงไปแบบช้ำๆเลยแซลมอนต้มซีวญี่ปุ่นผ่านการเคี่ยวจนงวดใช้เวลาพอสมควรเลยลหละใช่ครับลองดูนะครับเข้าเนื้อแค่ไหน แซลมอนนุ่มมากไม่เคยกินแซลมอนต้มที่มันเนื้อนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลยครับน่ากินมากโครอร่อยเลยปลาหมึกยาก่างซีฟู้ดครับตัวนี้เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไปทาในระหว่างที่มีการยา่างใช่ครับมันซึมเนื้อเข้าไปน่าสนใจแค่เห็นก็น,น้ำลายแตกหมูแซ่บมากเลยอะ่ะ <laughs> ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย็จะออกรสชาติแนวไทยๆหน่อยนะครับพอพี่อย่าเพิ่งอิ่มนะครับยังเลยชุดนึงได้เลยครับถ้ามันอร่อยขนาดนี้ไหว โอเคครับเมนูข้วเย็นโดยเฉพาะเลยครับลักษณะเป็นเมนูซูชิซาซิมิใช่เป็นซาซิมิซูชิครับเริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลยครับอนางบปลาไหลทะเลนะครับเป็นอนางบเป็นปลาไหลทำเค็มครับปลาฉลามไม่ได้กินอ่ไม่น่าจะได้กินครับมาเจอเรากินก่อนใช่ครับเราจะมาทาซอสยากินิกุแล้วเราก็เบิร์นเพื่อให้ตัวซอสมันซึมซับเข้าเนื้อปลาเติมเป็นลักษณะซูชิเข้าญี่ปุ่นก้อนนิดเดียวแต่ว่าปลาไหลชิ้นเบลอเลยอันนี้อยู่ในเมนูอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยครับบุฟเฟ่ด้วยใช่ครับคือออกแบบมาแบบกินคําเดียวเลยถูกไหมใช่ ใส่วาซาบิหน่อยนึงต่เชยุเคอย่างนี้แหละโชยุเยอะๆอร่อยพี่ชอบกินแบบนี้แหละกินคำเดมดเลยนะลุยมาเดทแรกนี่กินอย่างนี้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยครับพี่ปลาไหลทะเลแบบนุ่มมากเลยอะแล้วก็มันได้กลิ่นหอมของการกริลการย่างยอดเลย แซมอนยำสลัดครับตอนนี้เอาสลัดกับยำมามีกันไม่ต้องแยกกิน2จานใช่มครับสลัดกับยำารวมกันเลยจานเดียวมีกันเลยครับรวมกันเลยดูน่ากินมากเลยแซมอนแบบเน้นๆเลยนะครับอันนี้อยู่ในเมนูบุฟเฟต์ด้วยหรือเปล่ามีครับมีต้องมีผักด้วยอย่างนี้แหละเจ๋อเลยยอดเยี่ยมมากเลยน้ำยำกับน้ำสลัดที่มันมิกกันอะมันเข้ากันมากเลยอะความแซ่บของน้ำยำนะครับแล้วก็แซงมอนก็สดจริงๆ อร่อยมากคกินไม่อั้นไฟมี <Yeah. S 1> ไปเลนครันใช่โนโนนครับไม่อั้นเลยครับ <laughs> โอตาเตะซูมิโซะหอยเชลลครับมีกะซอสมิโซะของเราซอสซูมิโซะโอตาเตะก็คือหอยเชลลญี่ปุ่นใช <laughs> นะ่ครับแล้วก็เอาน้ำลูกซุปมิโซะมาทำเป็นซอสใช่ครับโอ้โอห,หน่าสนใจเดี๋ยวลองชิมซอสเปล่าๆดูก่อนนะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยอะ่ะเอามิโซะมาทำซอส กับกินซุปมิโซะเนี่แหละแต่ว่ามันเข้มข้นมากๆเลยใช่แบบมากๆเลยกินกับโรยุโอตาเตะและซอสซูมิโซะรสชาติมันลงตัวมากมันเข้ากันมากเลยโอตาเตะมันก็เหนียวหนึบอร่อย ที่มันเด็ดก็คือตรงตัวซอสครับเพราะว่าเราใช้เวลาทํานานมาก4ปีโอ้ไม่ถึงครับพี่ <c oughs> 4ชั่วโมงก็พองโมใช้วิธีแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมคือวิธียุนเซน <c oughs> ใช้ความร้อนผ่านไอ้น้ำกว่าจะออกมาเป็นซอสต,ตัวนี้ จะมีมัสเซนะครับประดิบรวมอาแบบหาอย่างหาสไตล์เมนูนี้ก็อยู่ในบุฟเฟ่ด้วยใช่ครับอยู่ในบุฟเฟ่ทั้งหมดเลยพอลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาก็เน้นตัวนี้เป็นหลักเลยมันคุ้มด้วยใช่ใช่มันคุ้มมากเลยครับพี่เดี๋ยวเริ่มต้นเวยพระเอกอดแซลมอนแซลมอนลายสวยสีก็สวยเพิ่งเอาขึ้นมาจากทะเลเลยปะเนี่ยจริงครับผมบอกเลยปลายังวัเนี่ยมันยังดิ้นดิ้นเต้นๆ้นอยู่ด้วยเราเป็นนากุโร่บ้างนะครับ ได้เท็กเจอร์ที่แตกต่างมากุโรนี่ได้ไปทาสีอะไรมันก่อนเนอะพอไม่ได้ทาครับพี่เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมใช่ครับธรรมชาติเลยครับสีมันสดสวยมากป <laughs> กติมากุโรนี่มันยากมันเหนียวก,กว่าแต่ที่นี่นี่นึกว่ากินแซลมอนเลยอันนี้เป็นฮามาจิครับเลิ่นมากเลยอะ่ะห <laughs> อยปีกนกครับ กินหอยปีกนกกินสลัดกับเนื้อปลาบ้างตักเลี่ยนกันนิดนึงใช่ครับปลาหมึกทากกบเกีวยม,มันมากมใช่ครับพี่ หนังรมเกาหลีครับตัวนี้ไม่ใช่ของไทยนะไม่ใช่ครับน่าน้ำเกาหลีเชจูรับพี่ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นขึ้นชื่อว่าเกาหลีต้องดีแน่นอนไม่ใช่สามใช่ไหมไม่ใช่ครับพี่กรรมวิธีการทำเราก็คือเราล้างน้ำสะอาดก่อนแล้วก็เราก็จะมาล้างโซดาเพื่อดักกลิ่นคาวมันลงแล้วก็มาท็อปด้วยน้ำซอสน้ำยำครับไข่กุ้งเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบให้ตัวหอยกินแล้วเจ็บป๊บดังปึ้งเลยครับพี่ ปสดมากไม่มีกลิ่นคาวเลยใช่ยกประโยชน์ให้กับโซดาตาสิงใช่ครับหอยนางรมเกาหลีเกาะเซจูเกาหลีมันดีอย่างนี้นี่เองเมนูมที่น้องเมย์แนะนำพี่แก้ววันนี้อยากให้น้องเมย์แยกนิดนึงว่าเมนูไหนอลาคาร์ดเมนูไหนบุฟเฟ่สามารถที่จะสั่งได้ไม่จำกัดบ้าง,งาก,ออก,ก,ออก,ก็จะมีกุ้งเทมปุระชิมาฮอกเกะปลาหมึกซีฟู้ดจะมีมากุลโระแซลมอนฮามาจิ ไขปิกนกนะครับโปตตเตีนซูมิโซยำแซลมอนครับผมก็แทบจะเป็นส่วนใหญ่ของเมนูแนะนำเนยาะที่สามารถที่จะสั่งบุฟเฟ่ได้กินได้ไม่จํากัดแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะกินเมนูพิเศษที่เป็นอลาคาร์ดแบบเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ใช่วันนี้ก็ขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยนะครับฝากร้านนิดนึงฝากร้านเมโกะกซูชิด<บ>้วยนะครับตั้งอยู่ที่สนามไดกลอฟเดชยพฤกษ์นะครับร้านเรา มีทั้งอาราคาร์ทั้งบุฟเฟ่ต์นะครับเมนูอาหารญี่ปุ่นเกรดแบบนี้กินได้ไม่จำกัดในราคา3,99มันถูกมากมากเลยนะเ f a เ e b o o k ร้านนะครับมีโกดซูชิก็ติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรก็อยู่ในนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็จองโต๊ะเข้ามาก่อนก็จะดีถ้าเกิดว่าคนดูดูจากช่องทางไรทีวีตามมากินลดให้5%่เปร็เลยครับค่าทานพรีเมียม6,99เป็นไปบุฟเฟ่ต์6,99จะพิเศษตัวนี้ให้เลยครับหอยนางรมเกาหลีใช่ มไม่อ,อ้นด้วย,<ล>ยไม่อ้นเลยครับเหมือนอย่างนี้สงสัยกินหอยนางนมใหญ่เตะปิ๊บทั้งคืนกลับบ้านเตะปิ๊บดังแน่นอนครับคิดเห็นยังไงกับร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิเมโกะฝากมาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกับการรีวิวอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ผมกับน้องเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปกินอาหารมีกันต่อนะครับพี่โอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ